ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่ที่ไทรน้อยนะคะ เราอยู่ที่โครงการนันทิชา1นะคะ ซอยไทรน้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านในกันเลยค่ะ ด้านในนะคะก็สามารถจอดรถได้1คันนะคะ นี่นะคะ กระบะจอดได้นะคะทุกคนนะคะ ตามมาค่ะ อันนี้ก็คือจะได้ระดับขึ้นไปนะคะสำหรับใครที่กลัวน้ำท่วมท่วมบ้านไม่ต้องกลัวนะคะ นี่เลยนะคะ เข้ามานะคะก็จะเป็นโถงกว้างๆแบบนี้นะคะ บ้านแบบดูโล่งดูโปร่งมากนะคะ บ้านหลังนี้ มาในพื้นที่ 16 ตารางวา มี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของห้องน้ำจ้า ห้องน้ำด้านล่าง นี่ กระเบื้องเขาสวยนะ ชอบดี <laughs> อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของห้องครัวนะคะ เราก็ทำเคาน์เตอร์บาร์ให้ยาวสุดทางโน้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อที่ห้องด้านบนจ้ะ ค่ะ ตอนนี้เฟิร์นก็ขึ้นมาอยู่ในส่วนของโถงด้านบนนะคะ กว้างไหมกว้างมากนะคะ เดี๋ยวเราแวะขวามือก่อนนะคะ เข้าห้องน้ำก่อน <laughs> ห้องน้ำด้านบนค่ะ นี่กว้างมากเลย นี่มี shower ด้วย shower อาบน้ำสวยๆนะคะมาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ห้องนอนนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของห้องนอนด้านหลังนะคะ ก็วางเตียง 5 ฟุตได้นะคะ แล้วก็มีมุมนะคะ วางตู้นะคะ วางตู้หรือว่าจะนั่งทำงานมุมนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องนึงนะคะ จะเป็น ห้อง master bedroom นะคะ ห้องนอนใหญ่ นี่เลย ห้องใหญ่จริงนะคะ แต่ถ้าใครนะคะอยากได้เป็น3ห้องนอนก็สามารถแบ่งสัดส่วนได้อีกนะ เนี่ยสามารถทำได้อีกห้องนอนหนึ่งเลยนะคะ เนี่ยห้องนอนใหญ่มากนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจบ้านหลังนี้นะคะ บอกเลยต้องรีบนะคะ เพราะตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะคะ ใครนะคะที่ยื่นกู้ภายในเดือนนี้นะคะ เราแถมเงินให้ 200,000 บาทนะทุกคนจุกๆเลย สนใจนะคะ ติดต่อมาชมบ้านนะคะ โทรมาได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างและ ID Line ค่ะ บ๊ายบาย